Chevrolet Colorado 2.5 LT Cab นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาปี 2014 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง 339,000 บาทเท่านั้นทุกคนนะคะ เราลงแม็กและยางใหม่ไว้ให้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าออกไปแล้วแบบ จะมีแบบต้องไปเปลี่ยนยางไหมอะไรไหมนะคะ ทีนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ จัดลงให้หมดแล้วทั้งแม็กทั้งยางใหม่เลย ในรถนะคะของเขานะคะสไตล์ของเชฟเขาก็จะดีไซน์ทุกอย่างนะคะ ให้เป็น costume ที่เป็นแบบโทนเดียวกันสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ให้ดูความเบาะของเขานี่นะคะ มีช่องเสียบแผ่น CD กดสแกนช่องทูนช่องได้นะคะ ปรับ volume ได้ตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบสาย HDMI นะคะ รวมถึงในส่วนของ USB AUX มาให้ด้วย ด้านบนม่านบังแดดนะคะ นี่นะคะม่านบังแดดก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โซนกระบะนะคะ เป็นโซนที่มีกระบะเยอะมากนะคะ แล้ววันนี้ค่ะขอพาดูกระบะที่ราคาผ่อนถูกที่สุด ราคาประหยัดที่สุดนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado 2.5 LT Cab นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาปี 2014 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง 339,000 บาทเท่านั้นทุกคนนะคะสำหรับใครที่ตามหารถผ่อนเบาๆนะคะ เพียง 6,000 กว่าบาท คันนี้ตอบโจทย์แล้วค่ะ มาค่ะ คันนี้ก็เป็นรถสีขาวนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ ที่เอาไปใช้งานทำกินนะคะ วัยรุ่นเอาไปขับไปรับส่งครอบครัวนะคะ เอาไปทำมาหากินได้เลยนะคะล้อหมุนพร้อมได้เงินทันทีนะคันนี้นะคะ นี่กระจังหน้าเท่ๆของเขาเลยนะคะ เป็น front Colorado นะคะ พร้อมโลโก้เชฟโรเลตนะคะ โลโก้เชฟวี่นั่นเองนะคะ ไฟหน้าใสกิ๊งๆเลยนะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ ดีเซลนั่นเอง มาดูกันนะคะ คันนี้ก็เราลงแม็กและยางใหม่ไว้ให้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าออกไปแล้วแบบ จะมีแบบต้องไปเปลี่ยนยางไหมอะไรไหมนะคะ ทีนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ จัดลงให้หมดแล้วทั้งแม็กทั้งยางใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มแล้ว ด้านข้างคันนี้นะคะ ได้กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้มาให้แล้วค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันภายในกระบะกันบ้างนี่นะคะ เดิมตรงรุ่นโคโลราโดเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็น 2.5 Chevrolet Colorado LT นะคะ คันนี้ก็สวยจัง นี่ค่ะ ยาง Deadstone นะคะ พร้อมแม็กก้านยกหยอดแดงนะคะเท่ๆไว้ให้แล้วด้วยนะจ๊ะ มาดูกันนะคะในรถกันบ้างนี่ ในรถนะคะของเขานะคะสไตล์ของเชฟเขาก็จะดีไซน์ทุกอย่างนะคะ ให้เป็น costume ที่เป็นแบบโทนเดียวกันสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ให้ดูความเบาะของเขานี่นะคะ แผงประตูนะคะ เบาะหน้าชุดเดียวกันหมดเลยนะคะพวงมาลัยพร้อมโลโก้เชฟโรเลตนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะคันนี้นะก็จะได้นี่นะคะ ตรงกลางเป็นจอแสดงผล มีช่องเสียบแผ่น CD กดสแกนช่องทูนช่องได้นะคะ ปรับ volume ได้ตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบสาย HDMI นะคะ รวมถึงในส่วนของ USB AUX มาให้ด้วยนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิแอร์ตรงนี้เลยนะคะ ได้ขับเกียร์ MT นะคะ คันนี้ก็เบาะก็จะเป็นเบาะพรมสลับผ้า ด้านบนม่านบังแดดนะคะ นี่นะคะม่านบังแดดก็จะเป็นแบบนี้ นะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ มีไฟด้านบนนะคะ เปิดตรงนี้นะ นี่ค่ะ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาพร้อมใช้งานนะคะ มีที่เกี่ยวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะม่านบังแดดนะคะ มีมาให้อีกฝั่งหนึ่งด้วย เอาล่ะนะคะ กระจกมีทั้งสองหมายถึงว่า <laughs> มีกระจกให้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ม่านบังแดดจำเป็นต้องมีอยู่แล้วทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เก๊ะใส่ของ นี่ค่ะ book service ในเก๊ะด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวภาษีพรบเราต่อให้นะคะ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดเลยทุกคนนะคะคันนี้ก็ นี่ให้ดู ที่วางแก้วนะคะ ช่องแอร์เป็นแนวตั้งนะคะ4ตำแหน่งด้วยกันนะคะ สวยจริงๆทุกคนนะคะ มาดูกันในส่วนของเบาะกันบ้าง เบาะนะคะที่นั่งก็จะเป็นเบาะหนังด้านหลังนะคะ พนักพิงก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ กับเบาะคู่หน้าเลยนะคะคันนี้ก็สวยกริบเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรถกระบะนะคะ ที่ผ่อนไม่หนักเกินไป ได้นั่งกันทั้งครอบครัวนะคะ เดินทางขนของกันได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้งานได้ทุกแบบคือใช้งานได้อเนกประสงค์จริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับ Chevrolet Colorado LT Cab 2.5 ปี 14 สีขาวนะคะ คันนี้ก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีที่ 6,431 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อนเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ คันนี้ผ่อน 60 งวดนะคะที่ 7,654 บาทนะคะ ได้สูงสุดถึง 60 งวดเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ ใครสะดวกแบบไหนจัดได้เลยนะคะ หรือจะซื้อสดก็ได้นะ คันนี้ที่ 399,000 บาทนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศนะคะ ขอให้บอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ในการเตรียมเอกสารอยากรู้ว่าอาชีพนี้ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ สามารถปรึกษาทักแชท add ไลน์แอดมินมาได้ หรือโทรมาก็ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับคันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ